เดี๋ยวรัก เดี๋ยวแค้น
สงสารเปรี้ยวมากเลยอ่ะ
ครับผม
อะไรก็ลงเปรี้ยวเออะไรก็ลงเปรี้ยว
บอกเลยว่าทำเอาแฟนๆนะฮะเดาอารมณ์ไม่ค่อยจะถูกเลยนะครับ เพราะว่าเวลาจะสวีทหวานก็หวานหนักฮะ
นี่ไง
ไม่เกรงใจใครเลย ซึ่งเรื่องนี้นะครับบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์นะครับการันตี เพราะว่ามีกระแสแซวจากแฟนๆส่งมาตลอดว่าปลื้มปลื้มเป็นพิเศษก็กระแสเพลงประกอบไงฮะ
อ๋อ
เสียงแบบนุ่มๆ ในเพลงที่ชื่อว่าไม่เคยคิดว่าจะรักเธอ บอกเลยว่าซึ้งจริงๆ ยังไงแฟนๆ ดูละครก็ฟังเพลงประกอบไปเพลินๆด้วยนะครับ
ครับ
ไม่เคยจะต้องการเหมือนกันว่าจะรักเธออย่างนี้ เปลี่ยนโลกที่เคยมืดมนเป็นสดใส เธอคือแสงนำทางจิตใจ อยู่เคียงข้างกัน เปลี่ยนให้ทุกวัน เรียนรู้คำว่ารักเมื่อมีเธอ
ชอบมากเป็นเพลงประกอบละครที่แบบ รู้สึกภูมิใจอ่ะแล้วก็เป็นเพลงที่ มันฟังแล้วมันอินอ่ะมันอินกับชีวิตจริงด้วยมันไม่ใช่เฉพาะในละครอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเพลงที่แฟนๆชอบมากด้วยครับเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่แบบ อยู่ใน top list ของผมเลยผมชอบมากคุยกับแฟนๆก็จะมีแบบแท็กในทวิตเตอร์นะครับก็แท็กก็ยังแบบหมั่นไส้ตัวเองอ่ะก็พิมพ์แฟนคลับก็โอ้โหถูกใจกันใหญ่เลยความแค้นมันจะแบบชอบผุดขึ้นมาเวลาเราจะแบบ in love กับนางเอกปุ๊บมันก็จะผุดขึ้นมา มันก็เลยทำให้แบบ คนดูแบบ ทำไมพระเอกแบบ ไม่รักไม่ลงเอยกับนางเอกสักทีอย่างเงี้ยฝากแฟนๆนะครับติดตามชมละครปีกหงส์ด้วยนะครับก็เป็น ช่วงสุดท้ายของละครแล้วนะครับก่อนจะลาจอกันไปนะครับมาเป็นกำลังใจให้กับผมธินภัทรแล้วก็ลินินด้วยนะครับ
เอาคืนนี้ปีกหงส์นะครับ 20:30 น.แหมจะร้องเพลงบิ๊กเอ็มก็เกรงใจอีก